น้องมังกรนี่ก็หัวแตก
โยกแรงเกินแล้วกีตาร์ฟาดหัวตัวเองครับ
เป็นไงครับ สวัสดีครับ พวกเรา Erolltic จาก 8 แสน Entertainment ครับ
สวัสดีครับ
ผมเติ้ลร้องนำนะครับ
หนึ่งครับ เป็นมือกลองครับ
ผมแก๊ปมือเบสครับผม
ผมมังกรมือกีตาร์ครับ
จริงๆเราเป็นวงล็อกขายหน้าตาครับ แต่พอขายหน้าตาเยอะๆแล้วมันขายไม่ได้ <laughs> เราก็เลยมาขายอย่างอื่นแทนครับถ้าจริงๆแล้วก็เป็นป๊อปร็อกแหละครับ แต่ก็แค่แยกแขนงว่าอาจจะเป็นมีความเป็นโพสต์ขึ้นมานิดหน่อย Erolltic มันหมายความว่าการแสดงออกทางอารมณ์ครับ โดยคนส่วนใหญ่ก็จะคิดว่าแบบเป็นแนวหนังเรท erotic หนังนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับ แต่จริงๆแล้วมันเป็นการแสดงออกทางอารมณ์มากกว่า ซึ่งเราก็ใช้อารมณ์ในการ เล่นดนตรีในการทำเพลงเนี่ยครับก็เลยได้ชื่อนี้ครับ ผมกับแก๊ปเนี่ยเราเคยเล่นดนตรีด้วยกันครับ เล่นกลางคืนด้วยกัน15 ปีที่แล้วครับ ก็เล่นกับแก๊ป สักพักหนึ่งครับ แล้วเราก็ แยกย้าย ก็คือผมก็ กลับไปทำธุรกิจที่บ้านอะไรเงี้ย แล้วก็กลับมาเล่นใหม่ก็มาอยู่กรุงกับพี่หนึ่ง คราวนี้เราพอเราทำเพลงเราก็เลยชักชวนสองคนเนี่ยครับมาเล่นด้วยกันมาทำเพลงด้วยกัน ส่วนน้องมังกรเนี่ย เราเจอปั่นจักรยานอยู่แถวบ้านเห็นเล่นกีตาร์ได้เราก็เลย
ปั่นจักรยานเลยอ่ะ
เรารู้จักน้องว่าเราเคยไปเหมือนไปแจมเล่นคอนเสิร์ตสักคอนเสิร์ตหนึ่งครับตอนนั้นน้องก็เพิ่งเริ่มเข้าวงการดนตรี แล้วพอมีความสามารถแล้วอยู่ใกล้ๆกัน แล้วก็เลยเรียกเข้ามาทำในซิงเกิลที่2ให้มาทำคอร์ดให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยจับพลัดจับผลูก็เลยเข้ามาเป็นมือกีตาร์ อันดับแรกเลยคือทัศนคติในการทำเพลง เราก็จะเปลี่ยนไปตามวัยอย่างเงี้ยครับ เราไม่สามารถเขียนเพลงรักมุ้งมิ้งกุ้งกิ้งได้แล้วอะไรเงี้ยครับสองก็คือเรื่องแนวเพลงครับ มันก็โตขึ้นตามยุคตามสมัยหรือฝีไม้ลายมือหรือวิธีการเล่นของแต่ละคนมันก็จะโตไปตามประสบการณ์ เป็นเพลงเกี่ยวกับความคิดถึงครับ เป็นเพลงที่ฝาก ท้องฟ้าดวงดาว บอกว่าแบบ ฟังฉันหน่อยนะว่าฉันคิดถึงเธอนะอะไรประมาณเนี้ยครับ ชื่อเพลงโปรดจงฟังนี้มันก็ได้มาจาก การที่คนเป็นโรคซึมเศร้าครับ เขาก็ต้องการคนรับฟัง ต้องการกำลังใจประมาณเนี้ยครับ เราก็เลยได้โจทย์ชื่อเพลงนี้ว่าเฮ้ยโปรดจงฟังแล้วค่อยมาทำยังไงก็ได้ให้มันแมสมากที่สุดให้มันแบบ ทุกคนย่อยง่าย ย่อยกับทนได้ง่าย เราก็เลยออกมาเป็นเพลงรักมากกว่า โดยที่ไม่ได้เจาะจงว่าสู้ๆนะให้กำลังใจนะไม่ แต่มันในเนื้อเพลงมันจะมีศัพท์ทางการแพทย์อยู่แล้วครับว่าคำพวกนี้สามารถให้กำลังใจคนเป็นโรคซึมเศร้าได้ เหมือนมันเราพูดถึงเกี่ยวกับธรรมชาตินะครับ ท่ามกลางดวงดาว และแผ่นพื้น ท้องฟ้าดวงดาวประมาณนี้ครับ
มันเป็นคำที่ให้ความรู้สึก smooth แล้ว
ใช่ครับ
ก็
อารมณ์มันจะเย็นลง
ใช่
แล้วก็เหมือนผ่อนคลายมากขึ้นในตัวคำครับผม
เพลงโปรดจงฟังนี่เริ่มต้นเลยก็จะเป็น น้องมังกร ก็เป็นคนที่ขึ้นโครงมาก่อนแล้วก็ทีนี้ว่าพอเราได้โครงมาแล้วเนี่ยเราก็มาวิเคราะห์กันว่าเราจะปรับเปลี่ยนอะไรทีนี้ก็เป็นหน้าที่ผมมา produce ดูองค์รวมว่าปรับให้มันจากจุดที่มัน คาดว่าแรงไปหรืออ่อนไปทำให้มันลงตัวกับเนื้อเพลงเราไม่สามารถทำดนตรีที่มันดุดันกว่าคำร้องได้เราก็ต้องคำร้องมาประมาณนี้นะเราก็ทำให้มัน smooth เข้ากับเพลงครับ
ตอนประชุม MV ครับเรามีส่วนร่วมในการแชร์ไอเดียทุกคนเพลงนี้มันบ่งบอกถึงท้องฟ้าดวงดาวเราเลยเฮ้ยเราอยากได้ที่สูงหน่อย ในการถ่ายกลายเป็นว่า สูงจริงๆแล้ว <laughs> ก็สวยจริงๆ ใช่ครับเราถือว่าเป็นการโชคดีของวงที่ได้คุณวัดเดอะดอมาเป็นผู้กำกับ MV ครับแล้วก็แชร์กันทุกเรื่อง ครับ แล้วก็ในการถ่ายมันก็หนักหน่วงพอสมควรครับเพราะว่าตั้งแต่ 9 โมงเช้า 10 โมงจนถึง 4-5 ทุ่ม ถ่ายเสร็จต้องรู้สึกว่าต้องติดแผ่นแก้ปวดทุกคนเลยครับมันหลายเทคครับ
มันคือยิ่งกว่าเล่นคอนเสิร์ตอีกครับ
มันเหมือนเราเล่นจริงประมาณ50เทคครับ
โยกตั้งแต่เช้า
น้องมังกรนี่ก็หัวแตก
โยกแรงเกินแล้วกีตาร์ฟาดหัวตัวเองครับ
<laughs> เป็นไงครับแล้วเขาก็เยอะ
จังหวะลงไปอะ
ผมชอบ คำว่าฝากดาวก่อนนะความคิดถึงฉันอะฝากดาวไปก่อนนะแบบฝากไปถึงเธอก่อนนะผมรู้สึกว่าท่อนนี้มันเลียวดีอะครับมันไม่ต้องปรุงแต่งอะไรมากมายแบบโปรดเถิดบันดาลนำเอาความรักไปก่อนหลับตานอนวิงวอนให้เธอได้รับข้อความที่ฉันไว้ว่าฝากดาวก่อนนะ
มูลก่อนนะถ้าผมนะผมชอบวอนดวงดาวทุกดวงจงเป็นพยานอันเนี้ยเป็นท่อนฮุกเลย นี่ผมชอบ
สามารถร้องได้สักท่อนไหม
คำนี้ <laughs> อย่าอย่าอย่า
ส่วนตัวผมชอบตั้งแต่ท่อนแรกเลยครับ เหมือนการเดินทางทำให้ฉันเริ่มห่างไกลนับพันหมื่นไมล์ ใจของเธอเปลี่ยนผันไปบ้างหรือเปล่า ผมรู้สึกมันเป็นคำถามที่แบบ ได้หลายความรู้สึกแล้วก็มันทัดด้วย
เอาจริงผมชอบทั้งเพลงเพราะว่าต้องให้เครดิตนิดนึงว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่เขียนขึ้นจากน้องม็อบใช่ครับซึ่งเป็นคนที่เขียนเพลงให้พี่หนุ่มกะลา
เข้ามาลี
นะครับแล้วก็ส้มมารีด้วยดีเจอราร์ดซึ่งผลงานน้องเขาอย่างของพี่หนุ่มกะลาเนี่ยก็เพลงว่า ลืมเขาได้จริงใช่ไหมแล้วพอดีน้องคนนี้ได้มา คุยกับเติ้ลแล้วก็มาคุยกับผมในทีมด้วย ก็ได้เนื้อเพลงนี้มาผมว่าผมชอบทั้งเพลงและน้องเป็นคนที่เขียนเนื้อได้ละมุนละม่อม
ผมอยากให้วงประสบความสำเร็จผมอยากให้ทุกคนในวงเป็นที่ยอมรับแต่การที่ยอมรับของเราคือมันก็ต้องประสบความสำเร็จต้องมีแฟนเพลงต้องมีจริงๆแล้ว โดยส่วนตัวผมไม่รู้ว่าทุกคนเป็นยังไงแต่โดยส่วนตัวผมไม่ได้อยากดังไม่ได้อยากแบบมีชื่อเสียงแต่มันเลี่ยงไม่ได้ใน สายอาชีพเรา ถ้ามันต้องประสบความสำเร็จก็ต้องมีคนชอบเป็นธรรมดาแต่โดยพื้นฐานเราแค่อยากเล่นดนตรี แต่ที่อยากทำคือผมอยากให้วงประสบความสำเร็จผมอยากเป็นคนบอกว่าเฮ้ยมันหยิ่งว่ะผมอยากรู้สึกสักครั้ง <laughs> มันจะรู้สึกยังไงเงี้ยครับ
ผมเชื่อว่าทุกคนมีเป้าหมายเหมือนกันหมดไม่ว่าจะทำธุรกิจทำงานอะไรใช่ไหมครับแต่ทีนี้ว่าถ้าในทางดนตรีผมเนี่ยก็คือเป็นที่ยอมรับแหละจะมากหรือน้อยยังไงผมก็จะค่อนข้างจะเราต้องพอใจในสิ่งที่เราทำ พอใจในผล ตอบรับอะไรเงี้ยนั่นคือสิ่งที่เรา happy ที่สุดละ
สำหรับผู้ป่วยที่เจอกับโรคนี้อยู่นะครับผมเป็นกำลังใจให้มากกว่าโดยเป็นคำพูดมันก็คงไม่ได้ช่วยอะไรมากมายอยู่ที่ว่าเราจัดการตัวเรายังไง แค่อยากให้กำลังใจว่าชีวิตเรามีค่า มากกว่านั้นตัวเรามีค่า มากกว่านั้นทุกคนมีดีในตัวเองฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ในการใช้ชีวิตต่อไป
ถ้าเรานึกถึงตัวเองน้อย ก็ให้นึกถึงคนที่เขารักเรา จะเป็นคนข้างหลังเราเป็นพ่อเป็นแม่อะไรเงี้ยเพราะว่าผมรู้ว่าคนที่ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นโรคซึมเศร้านะฮะหมายถึงว่ามีอาการท้อแท้ทุกอย่างแล้วกันเพราะคนเหล่านั้นยังมีอีกหลายคนที่เขายังอยากให้เรามีชีวิตอยู่ต่อ
ขอให้นึกถึงเรื่องที่ยังอยากทำแต่ไม่ได้ทำครับหาความสุขหาอะไรรอบๆตัวที่ยังสามารถหาเก็บเกี่ยวเข้ามาได้อยู่ไม่รู้เหมือนกันว่าพูดอะไรพี่แต่ว่าขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีครับ
ก็เป็นกำลังใจแหละครับแล้วก็ อย่าด้อยค่าตัวเองแล้วก็พวกเราคอยอยู่ข้างๆด้วย
เฮ้ยชอบ
ให้เห็นว่าผลงานเป็นเพื่อนของนายนะ
แย่
อะไรอย่างเงี้ย
ครับผมยังไงก็ฝากเพลงโปรดจงฟังหน่อยนะครับผม เป็นซิงเกิลแรกกับบ้านใหม่ 800,000 Entertainment ทุกช่องทางนะครับในสตรีมมิ่งเข้าไปฟังกันได้อย่างที่บอกว่ามันมี เนื้อที่สามารถให้กำลังใจคนที่กำลังท้อแท้ได้หรือคนที่ยังคิดถึง คนที่รักที่ห่างไกลได้เงี้ยครับติดตามพวกเราได้ที่ 800,000 Entertainment ในช่อง YouTube นะครับของ 800,000 Entertainment แล้วก็ Facebook ของวงแฟนเพจ Erolltic ครับผมบ๊ายบายครับ